สวัสดีครับ อัปเดตอากาศกันในวันศุกร์ที่ 26 กันยายนตามปกตินะครับ ก็ผมขออนุญาตถามนะฮะถึงนาทีนี้มีพี่น้องท่านใดนะฮะยังไม่ได้รับน้ำฝนอย่างเพียงพอบ้างนะครับในพื้นที่ของท่าน หรือพี่น้องท่านใดนะฮะเกินทนแล้วนะฮะก็คือหมายถึงว่าฝนตกเยอะนะฮะท่วมหลายรอบ มาแล้วนะครับก็ส่งข่าวคราวกันมาได้นะครับ วันนี้ทางตอนบนนะฮะของประเทศไทยก็จะอาจจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับหลายจังหวัดหรือเป็นบริเวณกว้างเลยนะครับ จากร่องที่ทวีกำลังแรงขึ้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน โดยในช่วงที่ผ่านมานี้นะครับพี่น้องนับว่าเป็นช่วงที่พายุเข้ามาในทะเลจีนใต้หรือใกล้กับบ้านเราบ่อยครั้งขึ้นนะซึ่งเป็นเดือนกันยายน เราก็มักจะได้ยินประโยคอมตะจากกรมอุตุนิยมวิทยาบ้านเราในทุกวันนะครับ ว่าอิทธิพลของพายุในทะเลจีนใต้นะฮะก็จะทำให้มรสุมมีกำลังแรงขึ้น ส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในประเทศไทยใช่ไหมครับได้ยินกันอยู่เกือบทุกวันแล้วนะฮะ แต่จากที่ผมได้อ่านคอมเมนต์นะความคิดเห็นของทุกท่านนะฮะของพี่น้อง FC มาในช่วงหลายๆวันที่ผ่านมาก็ยังคงมี หลายต่อหลายท่านนะอีกมากมายที่ยังคงคาใจสงสัยอยู่แบบต่อเนื่อง ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้างานหรือพื้นที่ที่เขาอยู่กันเนี่ยนะฮะผมดูแล้วเนี่ย เกิดขึ้นใน หน้างานที่เกิดขึ้นในหลายต่อหลายจังหวัดนั้นฝนก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับไม่ได้หนักไม่ได้หนาเลยฝนน้อยซะด้วยซ้ำตามไม่ได้เป็นไปตามคาดการณ์นะว่างั้นเถอะครับ แม้ว่าลมมรสุมจะแรงขึ้นนะฮะตกแป๊บเดียวบ้างนะฮะมีแต่ลมเย็นๆพัดมานะฮะหรือเพียงแค่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอย่างเดียวหรือมีที่พี่น้องท่านหนึ่งก็บอกว่ามีแต่ฝนไล่ช้างนะฮะอะไรประมาณนี้ ก็ไม่เห็นเป็นไปตามประโยคอมตะหรืออย่างที่โหมโฆษณากันมากมายในหลายๆสื่อเลยใช่ไหมครับ จริงๆนะครับพี่น้องเรื่องกระแสลมมรสุมแรงนะฮะแล้วก็พัดผ่านประเทศไทยช่วงพายุจ่อประเทศแบบนี้ ผมก็เคยอธิบายขยายความแทรกนะฮะแทรกเข้าไปในเกือบทุกคลิปนะเกือบทุกคลิปที่ทำมาเลยนะฮะแล้วก็หลายๆปีที่ผ่านมานี้ด้วยนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันแบบชัดๆนะชัดๆอีกทีนะครับว่าทำไมมันเป็นเช่นนั้นนะฮะ โดยจากภาพที่ทุกท่านเห็นนะฮะก็เป็นพื้นกระแสลมมรสุมชั้นฐานเมฆนะฮะที่เกิดขึ้นจริงในช่วงที่มีพายุอยู่ในทะเลจีนใต้ และก็จากภาพก็ที่เห็นก็เป็นลักษณะภูมิศาสตร์หรือแนวเทือกเขาของบ้านเรานะฮะที่เป็นสีดำๆนั่นแหละครับ เราก็จะเห็นนะครับพี่น้องเห็นว่าลักษณะภูมิประเทศบ้านเรานะก็จะมีภูเขาขวางเป็นแนวยาวอยู่เป็นระยะระยะนะฮะซึ่งเมื่อภูเขาในประเทศขวางเป็นไอ้เข้แบบนี้ กระแสลมมรสุมหรือสายธารแห่งความชื้นที่เขาจะหอบเข้ามาปูพรมในบ้านเราให้เกิดฝนเนี่ย ซึ่งพัดเข้ามานั้นนะหากจะกระจายความชื้นในพื้นที่ต่างๆได้ดีนะฮะต้องพัดยังไงครับพี่น้อง พอนึกออกไหมครับก็จะต้องพัดเฉียงเฉียงใช่ไหมครับเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้อย่างชื่อลมเนี่ยครับ ชื่อลมจริงๆถูกไหมครับหรือไม่ก็พัดเป็นลมใต้เลยอันนั้นเนี่ยถ้าเป็นลมใต้ในอันนี้ความชื้นเยอะแน่ๆนะฮะ ซึ่งถ้าพัดแบบนี้ก็จะทำให้มีฝนตกกระจายในบ้านเรามีประสิทธิภาพที่ดีนะฮะในทุกๆที่ก็มีฝนเพิ่มขึ้น โดยตั้งแต่โบราณโบราณนะฮะร้อยวันพันปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ในฤดูฝนบ้านเรานะฮะมักจะมีฝนมากนะครับตามฤดูกาลเป็นปกติเลยนะฮะไม่ค่อยได้ ผิดฤดูกาลสักเท่าไหร่นะฮะโดยไม่จำเป็นต้องอาศัยพายุเข้ามาเติมน้ำเสียด้วยซ้ำนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าอะไรครับนั่นก็เป็นเพราะว่าในทางขวามือบนของทุกท่านนะฮะ มักจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะฮะซึ่งอยู่บริเวณอ่าวตังเกียหรือที่ผม เรียกให้พี่น้องฟังบ่อยๆว่าหย่อมในตำนานนะฮะ เวลาเขามีกำลังแรงขึ้นนะฮะเมื่อแรงขึ้นก็จะทำให้กระแสลมมรสุมเนี่ยหอบความชื้นสายนี้ก็จะพัดเข้าหาด้วยแนวเฉียงเฉียงเนี่ยครับเฉียงเฉียงแบบดั้งเดิมหรือที่ผม เรียกว่าพัดยกนะฮะเข้าไปหานะฮะก็ซึ่งจะเกิดแนวสอบของลมนะฮะเมื่อลมสอบมีกำลังแรงขึ้นก็จะทำให้ฝนมากนะครับนั่นก็หมายความว่าประเทศของเราก็จะมีฝนตกตามฤดูกาล นั่นเองนะฮะ นี่คือระบบปกติของเรานะฮะที่จะได้ฝนมากขึ้นแล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนามตอนบนนี้ที่สำคัญเขาก็ไม่ได้ดึงลมมรสุมแบบรุนแรงจนทิศทางเบี่ยงเบนหรือแย่งความชื้น ไปเหมือนพายุนะครับพี่น้อง จึงทำให้ฝนนั้นตกกระจายสม่ำเสมอในหลายพื้นที่นะฮะอันนี้ก็คือเบสิกครับเบสิก พี่น้องจำไว้นะครับกระแสลมมรสุมจะให้ฝนดีไปทั่วทุกพื้นที่จะต้องพัดยกเฉียงหรือกลายเป็นลมคล้ายๆพัดยก คล้ายๆลมใต้นะผ่านบ้านเรานะถึงจะหลบเหลี่ยมเขาได้ไม่ใช่พัดตรงๆไปชนกับแนวเขาแบบนี้นะฮะ ซึ่งก็เป็นไปตามลักษณะภูมิศาสตร์บ้านเรา แต่ทุกๆ ครั้งนะฮะพี่น้องที่มีพายุกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้เนี่ยฮะ เข้ามาเนี่ยครับก็มักจะทำให้กระแสลมนั้นถูกดูดถูกดึงนะฮะแล้วก็ลมมรสุมมักจะเบี่ยงเบนทิศทางเป็นทิศตะวันตกนะฮะ ตรงๆม้วนลงข้างล่างนะฮะพัดฮุกลงแล้วก็เข้าหาพายุนั่นก็หมายความว่าความชื้นบางส่วนที่ทำให้เกิดฝน ก็จะอยู่เฉพาะแนวเขตหน้าเทือกเขานะฮะและอีกบางส่วนก็ถูกดึงดูดไป โดยการให้ลมเบี่ยงเบนทิศทางไปหาพายุโดยตรงนั่นเองนะฮะ จึงจะทำให้พื้นที่บ้านเรานั้นบางพื้นที่ก็ไม่มีฝนเลยนะฮะบางพื้นที่ก็ฝนตกปรอยๆแต่บางพื้นที่ก็ฝนหนักเสียจนน้ำท่วมฉับพลันนะฮะ มันก็คือมีฝนไม่สม่ำเสมอหรือที่เราเรียกว่าท่วมกระจุกแล้งกระจายนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับผมขออนุญาตเปรียบเทียบที่มาที่ไปของการเกิดฝนในประเทศไทยในยามที่พายุจ่อเข้ามานะฮะ กับธุรกิจส่งของหรือที่เราเรียกว่า Delivery นะฮะให้พี่น้องเข้าใจได้ดังนี้ครับ ลองมองภาพในคลิปเนี่ยครับพี่น้องมองคลิปเลยครับก็ให้นึกภาพตามนี้นะครับ โดยการเกิดฝนก็เหมือนกับการส่งของให้ลูกค้าเนี่ยนะครับพี่น้องก็ต้องมีองค์ประกอบครบทั้งคนส่งและก็ของที่จะส่งในมือเห็นครับ คนส่งก็คืออะไรครับเปรียบเสมือนลมมรสุมนะครับยิ่งพัดแรงก็จะเหมือนพนักงาน ที่วิ่งรถนะฮะส่งของได้เร็วนะฮะวิ่งรถเร็วปิดป้าส่งของได้หลายบ้านนะฮะ และของที่จะส่งก็คืออะไรฮะก็คือไอน้ำนะฮะไอน้ำความชื้นในอากาศที่จะต้องกลายเป็นเมฆนะฮะแล้วก็ กลั่นมาลงเป็นฝนตามลำดับในที่สุดนั่นแหละครับ ทั้งหมดของปัญหาก็คือเวลาที่พายุใหญ่ๆในทะเลจีนใต้นะฮะ พายุก็จะทำตัวเหมือนลูกค้ารายใหญ่นะฮะแถมใจร้อนเสียด้วยนะครับที่ดึงดูดพนักงานส่งของให้รีบวิ่งไปหาตัวเองโดยตรงนะฮะ คือทำให้พนักงานเนี่ยครับพนักงานส่งของต้องเปลี่ยนเส้นทางนะฮะวิ่งไปหาพายุอย่างเดียวเป็นส่วนใหญ่ โดยพนักงานส่งของหรือลมมรสุมเนี่ยฮะก็ ส่วนน้อยนะฮะไอ้ส่วนใหญ่นะครับก็เลยไม่ได้วิ่งไปส่งของนะฮะหรือไอน้ำให้กับพื้นที่อื่นๆในประเทศไทยอย่างทั่วถึงเหมือนปกตินะฮะ แทนที่จะวิ่งเฉียงเฉียงกระจายของนะฮะไปทั่วประเทศแบบที่ลมมรสุมปกติเคยทำนะฮะ พนักงานเหล่านี้กลับต้องวิ่งตรงไปหาพายุอย่างเดียวทำให้ไอน้ำส่วนใหญ่ไปกองอยู่แค่พื้นที่ด้านหน้าของภูเขาบางจุดนะฮะฝนเลยตกไม่ทั่วถึงบางที่ก็ตกหนักจนน้ำท่วมฉับพลันในขณะที่อีกหลายพื้นที่กลับไม่มีฝนเลยนะฮะ พอนึกภาพออกใช่ไหมฮะ แต่ในขณะเดียวกันนะครับก็จะมีลูกค้าบางพื้นที่นะครับในประเทศนะฮะประเทศไทยนะฮะที่เป็นเสมือนลูกค้า VIP ที่สามารถเรียกพนักงานไปส่งของได้ทันทีเช่นกันนะฮะ นั่นก็คือพื้นที่ที่มีความร้อนสะสมสูงเพราะความร้อนจากพื้นดินนั้นสามารถผลักดันไอน้ำความชื้นให้ลอยสูงขึ้นไปเป็นเมฆฝนได้มากกว่าปกติ โดยเราเรียกพื้นที่นี้ว่าอะไรครับพี่น้อง เราเรียกว่าร่องมรสุมนั่นเองฮะนึกออกแล้วใช่ครับซึ่งเวลาพายุจ่อเนี่ยบางพื้นที่ก็ไม่มีความร้อนพอที่จะช่วยให้อากาศนะฮะยกตัวเป็นฝนฝนก็เลยไม่ตกนะครับแม้ลมจะพัดแรงแค่ไหนก็ตามแต่ในพื้นที่นะฮะหรือบางพื้นที่ที่มีร่องมรสุมพัดผ่านและมีความร้อนเหมาะสมพอควรนะฝนก็จะไปกองตกหนักอยู่แค่ตรงนั้นเสมอ เป็นพลเกวียนตามฟอร์มนั่นแหละครับ สรุปแล้วนะฮะพี่น้องลมมรสุมที่พัดแรงเพราะพายุก็เหมือนพนักงานส่งของนะฮะที่มีจำนวนมากนะฮะแรงเยอะแต่ถูกดึงตัวไปทำงานผิดที่ผิดทางแถมวัตถุดิบก็มีจำกัดนะฮะทำให้ฝนตกไม่ทั่วไม่ถึงนั่นเองครับ ซึ่งลักษณะก็จะทำให้การพยากรณ์ฝนนะครับมักจะผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากเดิมมากขึ้นพอสมควรด้วยครับ นะฮะมันก็ส่งผลมาถึงตรงนี้ด้วยเพราะว่าเป็นไงครับพี่น้องเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับตัวแปรที่เป็นของดิ้นได้นั่นเอง กลับมาดูลักษณะอากาศบ้านเรานะครับ ในวันที่ 26 กันยายนนะครับวันนี้เราก็จะมาดูภาพรวมของสถาปัตยกรรมลมนะ ทั้งระบบนะฮะไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพราะมันทำงานสอดประสานกันอย่างลงตัวนะครับในวันนี้ โดยเราก็เริ่มกันที่สมรภูมิภาคพื้นดินนะฮะอย่างชั้นลมมรสุมนะฮะเราจะเห็นนะฮะตัวละครเอกที่กลับมามีบทบาทอย่างเต็มตัวนะวันนี้ คึกคักเลยทีเดียวนั่นก็คือร่องมรสุมนะฮะที่วันนี้ทวีกำลังแรงขึ้นโดยพาดผ่านพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานนะฮะ กลายเป็นรอยพับสะพายแล่งขนาดใหญ่บนแผนที่อากาศซึ่งเป็นโซนที่มวลอากาศ2กระแสถูกบีบอัดเข้าหากันอย่าง ค่อนข้างแรงนะครับพี่น้องวันนี้ กระแสแรกก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะซึ่งมีกำลังค่อนข้างดีเลยทีเดียวสีเหลืองสีแดงเห็นไหมครับ หอบความชื้นขึ้นมาจากทะเลอันดามันพุ่งขึ้นมาปะทะนะฮะอีกกระแสหนึ่งก็คือลมตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ ที่ถูกดึงจากทะเลจีนใต้นะฮะซึ่งส่วนหนึ่งก็ออกจากขอบพายุบัวลอยเห็นไหมครับทางขวามือการชนกันของสองกองทัพอากาศนี้เองนะฮะที่ทำให้เกิดเขตยกตัวที่มีประสิทธิภาพนะฮะ ขึ้นบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานเป็นหลักนะครับ ในขณะเดียวกันที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้พี่น้องมองด้านล่างนะฮะก็จะยังคงมีผู้เล่น หน้าเดิมนะหน้าเดิมเข้ามาแทรกแซงนะนั่นก็คือมวลอากาศเย็นหรือริมความกดอากาศสูงที่แผ่ขยายกำลังเข้ามาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ก็คือด้านล่างนะฮะทำหน้าที่เหมือนเขื่อนลมนะฮะพี่น้องเห็นไหมครับ หรือเกราะป้องกันที่มองไม่เห็นนะฮะถ้าเราจะสังเกตดีๆก็คือจะมีสัญลักษณ์ตัว S นะฮะที่ในแผนที่ เขาก็จะคอยสกัดและเบี่ยงเบนเส้นทางของลมมรสุมไม่ให้ลงไปทางใต้แต่จะบังคับหักโค้งขึ้นไปนะฮะ ไปกองรวมกันในแนวร่องมรสุมนะฮะผ่านพายุเข้าไปทางด้านบนแทน เห็นไหมครับ และเมื่อเราเงยหน้ามองไปที่ลมระดับบนตามภาพถัดไปนี้นะภาพที่เห็นนั้นก็แทบจะเป็นภาพสะท้อนเลยนะครับพี่น้องสำเนาแทบจะถูกต้องเลยคือสิ่งที่เกิดขึ้นคล้ายๆกับลมมรสุมด้านล่างนะฮะซึ่งมีร่องมรสุมพาดผ่านอยู่ โดยในชั้นบนนี้กลับปรากฏมีร่องความกดอากาศต่ำระดับบนก่อตัวขึ้นมาซ้อนทับอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับพี่น้อง การที่ระบบ ยกตัวของกระแสอากาศเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งชั้นล่างและชั้นบนในตำแหน่งใกล้เคียงกันเช่นนี้นะฮะ เราก็เรียกว่าเป็นระบบที่ซ้อนทับกันในแนวดิ่งนะครับ ผมไปเปิดเทคนะครับเปิดเทคสมัยร่ำเรียนอยู่ไปดูศัพท์ฝรั่งเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ นี่ศัพท์ฝรั่งเขาเรียกว่า vertically stacked นะฮะ stacked นะฮะหรือที่ผมเรียกว่าร่องซ้อนนั่นเองพี่น้องเคยได้ยินใช่ไหมครับในทางตรงกันข้ามนะครับพี่น้องมองในพื้นที่ภาคใต้นะฮะ ลมระดับบนกลับมีสภาพที่อ่อนลงนะฮะเบาบางก็จะเริ่มออกเป็นสีฟ้าแล้วเห็นไหมครับ ซึ่งก็เป็นอิทธิพลจากโดมความกดอากาศสูงนั่นแหละครับ ที่อยู่ตอนล่างนะครับก็เขาก็ทำหน้าที่เหมือนฝาชีนะฮะที่มองไม่เห็นกดทับเอาไว้ ดังนั้นนะครับพี่น้องจากสถาปัตยกรรมลมนะฮะที่เป็นลักษณะเช่นนี้เมื่อเรานำมาทำลูกศรบนแผนที่คาดการณ์ฝน 24 ชั่วโมงข้างหน้า เราก็พอจะมองเห็นการส่งผลกระทบนะฮะ ต่อแต่ละภาคได้ดังนี้ครับ พื้นที่ภาคเหนือและอีสานนะฮะวันนี้อยู่ในศูนย์กลางของกลไกการสร้างฝนนะฮะด้วยระบบยกตัวที่ซ้อนทับกันทั้งสองระดับนะฮะทั้งลมบนและลมล่างตามลูกศรสีเหลืองสีแดง ก็จะทำให้ทั้งสองภาคนี้ก็จะมีฝนตกครอบคลุมเป็นพื้นที่เป็นวงกว้างนะครับในวันนี้ แล้วก็อาจจะมีฝนปานกลางถึงหนักได้นะฮะเป็นส่วนใหญ่ พื้นที่ภาคกลางนะครับก็เป็นพื้นที่รอยต่อนะพี่น้อง ก็โดยภาคกลางตอนบนอย่างนครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีที่อยู่ใกล้กับขอบด้านใต้ของร่องมรสุมก็จะได้รับอิทธิพลนะฮะ ทำให้มีฝนตก ปานกลางขึ้นไปได้นะฮะในหลายพื้นที่แต่พื้นที่ภาคกลางตอนล่างลงมารวมถึงกรุงเทพมหานครก็จะเริ่มหลุดออกจากเขตอิทธิพลหลักนะฮะ รวมถึงต้องเจอกับกระแสลมเห็นไหมครับตามลูกศรสีเหลืองสีแดงมันพัด ฮุกลงมาใช่ไหมครับก็อาจจะทำให้มีฝนน้อยกว่าภาคกลางตอนบนในวันนี้นะครับ ภาคตะวันออกนะครับแม้จะอยู่ห่างจากร่องมรสุมแต่ยังคงเป็นแนวปะทะโดยตรงอยู่แล้วนะครับสำหรับพื้นที่นี้ของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่หอบความชื้นจากอ่าวไทยนะฮะเข้าไปในพื้นที่ ก็จะทำให้มีฝนตกชุกนะฮะและก็มีฝนตกปานกลางถึงหนักได้ บางพื้นที่ก็โดยเฉพาะบริเวณหน้าเขาหรือปลายแหลมของพื้นที่ภาคตะวันออกนั่นแหละครับ ภาคใต้นะครับอยู่ภายใต้อิทธิพลของโดมความกดอากาศสูงนะฮะอย่างเต็มรูปแบบครับวันนี้ทั้งลมชั้นล่างนะฮะ แล้วก็ลมชั้นล่างที่ถูกเบี่ยงเบนออกไปแล้วก็ลมชั้นบนที่กดทับเอาไว้ก็ทำให้เป็น ภาคที่มีฝนน้อยที่สุดในวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับเท่านั้นเป็นหย่อมๆแต่ก็มีการกระจายตัวได้อยู่เหมือนกัน โดยจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตก 24 ชั่วโมงข้างหน้าใน 7 โมงเช้าวันนี้นะครับพี่น้อง 26 กันยายนไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ 27 กันยายน ก็มีรายละเอียดดังนี้นะครับภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นฝนปานกลางขึ้นไปถึงหนักได้บางแห่งตกได้บริเวณจังหวัด แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ตาก สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตร พิษณุโลกเพชรบูรณ์ ภาคอีสานนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นฝนปานกลางถึงหนักได้บางแห่งนะครับตกได้บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารขอนแก่น มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี ภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20%นะฮะ20 ถึง 60 ของพื้นที่ 60 ก็อยู่ทางภาคกลางตอนบนนะครับ ตอนบนก็เป็นฝนปานกลางถึงหนักได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีแล้วก็มีภาคกลางตอนล่างจังหวัดหนึ่งก็คือสระบุรีนะครับ แล้วก็ 20% ถึง 30% ของพื้นที่ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับฝนเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณจังหวัดอุทัยธานีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรี ราชบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนอง40% ถึง 60% ของพื้นที่มีฝนปานกลางถึงหนักได้นะครับบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทราจันทบุรีและตราด แล้วก็จะมีฝนเล็กน้อยนะฮะถึงปานกลางบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยองนะครับ ภาคใต้นะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นหย่อมๆตกได้ ในบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส สำหรับสป.ลาวนะครับเพื่อนบ้านนะครับก็จะมีฝน30% ถึง 60% ของพื้นที่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางตกได้บริเวณแขวงบ่อแก้วหลวงน้ำทาอุดมไซพงสาลีหลวงพระบางเชียงขวางหัวพันไซยบุรีเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์บริคำไซคำม่วนสวรรณเขตสารวันตะปือเซกองและจำปาสัก ปิดท้ายกันด้วยสถานการณ์คลื่นลมนะครับสำหรับพี่น้องชาวเรือนะฮะ คลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง1เมตรตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรสำหรับฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง 2-3 เมตรเรือเล็กพิจารณานะครับและฝั่งอันดามันตอนล่างคลื่นสูง1เมตรสวัสดีครับ